สวัสดีครับผม พบกับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ทางค่ายเราก็จะมารีวิวรีวิวนะครับครืนแขวนนะครับผม ครืนแขวนดักนกกวัก นกอีลุ้มนะครับผม แบบหมุนได้เปลี่ยนเอ็นได้นะครับผม ทางค่ายเราก็มี อยู่สองโทนสีเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับผม สีเขียวนะครับ พันหลอดด้วยลายพรางทหารนะครับแล้วก็สีน้ำตาล พันหลอดด้วยใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งนะครับผม นะครับเชือกเมนเชือกข้าว เชือก ถักกระดูกงูนะครับผม นะครับ นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับเอากี่บ่วงกี่หลักนะครับผมเราก็จะใส่ลังเก็บ นะครับแพ็คให้ท่านนะครับผม ก็ ต่อด้วยสาย พี อี ของทองเหลืองนะครับผม นะครับสาย พี อี ของทองเหลืองนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้ตัวนี้ยังเพิ่งทำพันแต่ยังไม่เข้าชุดนะครับผม ทำก็เป็น ลายตัวนี้จะเป็นลาย สีเขียวนะครับพันหลอดด้วย ลายพรางทหารนะครับ ครับผม นะครับผม นะครับ สนใจจะเอาไปดักอีลุ้มหรือดักกวักก็โทรเข้ามาได้ครับผม ทางค่ายเราก็มีตั้งแต่ นะครับสิบบ่วงขึ้นไปนะครับผมไม่จำกัดนะ สิบบ่วงยี่สิบบ่วงสามสิบบ่วงสี่สิบบ่วงห้าสิบบ่วงนะครับหรือท่านไหนจะเอาเจ็ดสิบบ่วง มีโปรโมชั่นนะครับเจ็ดสิบบ่วงเจ็ดร้อยบาท รวมเก็บปลายทางนะครับผม นะครับคะได้นะครับเอาสามสิบกับสี่สิบหรือเอาห้าสิบกับยี่สิบ หรือเอา คะได้นะครับ จะเอาเท่าไหร่ให้รวมเป็นเจ็ดสิบบ่วงก็เจ็ดร้อยบาทนะครับผม เจ็ดสิบบ่วงเจ็ดร้อยบาทนะ